ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio รอบรู้ไอทีเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับเอิ้น ปานระพี และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย พี ซี Today ไอ ที Magazine for Trendy Generation.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio กับเอิ้น ปานระพี
ผมเฮง วิชัยครับ
ค่ะ ตอนเย็นๆแบบนี้นะคะ ขับรถกันอยู่ ทานข้าวกันอยู่ ก็มาฟังเรื่องราวของเทคโนโลยีดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเพื่อความปลอดภัยของการใช้เทคโนโลยีด้วยนะคะกับ
ครับ
ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio นอกจากจะรับชมทางทีวีช่อง สาม Original กันตอนเที่ยงๆแล้วเนี่ย ยังมาฟังกันต่อได้ตอนเย็นนะคะ
ใช่ครับ พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยครับน้องเอิ้นครับ ณ วันนี้หลาย ๆ คนก็ได้ความสะดวกสบายจากการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
อืม
Social Media บรรดาเฟซบุ๊ก ไลน์ Instagram
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เป็นแหล่งในการซื้อขายของได้ด้วย
ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะคะคือเราก็ต้องบอกว่าก็เป็นช่องทางที่ดีในการที่จะซื้อขายของกันนะคะ
อืม ใช่แล้ว
แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เหล่าบรรดามิจฉาชีพหรือว่าคนที่ตั้งใจจะมาหลอกขายเนี่ยเขาก็เอาช่องทางนี้มาใช้ได้เหมือนกัน
อืม และเหตุการณ์พวกนี้ก็เกิดอยู่บ่อย ๆ นะครับ ถ้าจำกันได้นั้นจะมีเรื่องราวของการที่ถูกหลอกให้ซื้อกระเป๋าแฟชั่นนะครับผ่าน
ใช่ค่ะ
Instagram นะครับ ผู้เสียหายมากมายหลายรายทีเดียว
อืม
มูลค่าความเสียหายก็หลายแสนบาทนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องรวมตัวกัน เวลาเดือดร้อนนี่รวมตัวกันติดนะครับ
อืม
แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดจะรวมตัวกันเลยนะครับ
เขาก็ต้องอาศัยพลังในการรวมตัวกันมาร้องเรียนนิดนึงค่ะ
ก็ <chuckles> ถูกต้อง อะไรอย่างนั้นนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องไปถึงตำรวจ แต่ว่าอย่างที่เราคุยกับอาจารย์ปริญญาว่า ท้ายที่สุดก็ต้องไปแจ้งความ แล้วก็มีลำดับขั้นตอน
อืม อันนี้คือถ้าโดนหลอกขึ้นมาแล้วนะก็ต้องไปทำแบบนั้น
ใช่แล้ว ครับ
แล้วกรณีที่ อ่า เราเล่ากันไปเมื่อวาน อย่างซื้อขายของมือสองผ่านเว็บบอร์ดอย่างเงี้ยนะคะ
อืม นั่นก็เหมือนกัน อันนี้ต้องชมนะครับสำหรับคนซื้อที่ยังมีสติ แล้วก็เป็นคนช่างสังเกต
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นคุณสมบัติของคุณผู้หญิงหรือเปล่าครับ เพราะ ว่า กรณีนี้นั้น
<chuckles> แต่โดนหลอกก็หลายคนนะคะ
ก็หลายคนใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราสังเกตแล้วเราใจเย็นนิดหนึ่งนะครับเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อเลย
อืม
เนื่องจากว่าการประกาศขายสินค้าผ่านทางเว็บบอร์ดต่าง ๆ นั้น ถามหาที่มาที่ไปบางทีก็ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริง
ใช่ค่ะ อย่างกรณีถ้าซื้อของมือสองอย่างเงี้ยก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็แนะนำไว้ว่า
นะครับ อืม
ถ้าจะซื้อของมือสองเนี่ยก่อนที่จะโอนเงินควรจะต้องเห็นของก่อน
ถูกต้อง
ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือนัดเจอเพื่อจะดูของก่อนเลยก็ดีกว่า แล้วการที่จะจ่ายเงินก็คือจ่ายกันต่อหน้าเลยอันนี้ก็จะปลอดภัยขึ้นแต่
อืม แต่
เวลานัดดูของเนี่ย
ครับ
ต้องย้ำเลยนะคะว่า
ครับ
อย่าไปนัดในซอยเปลี่ยวที่เปลี่ยวหรือว่าที่ลับตาคนอันตราย
พวกนั้นเขาจะนัดส่งยาเสพติดกันนะครับ
อันนั้นไม่ใช่แล้วค่ะ <chuckles> อันนั้นปล่อยเขาไปนัดส่งยาเสพติดแล้วกัน <chuckles> แต่ถ้าเราจะเออ
นะครับ มัน มันจะไม่เป็นสถานที่อา นั่นน่ะสิครับเพราะฉะนั้นต้องที่ ปลอดภัยนะ
ใช่ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็กลายเป็นเดี๋ยวเขาอาจจะมาจี้เราก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องฝากกันไว้ด้วย
ถูกต้อง อาอันตรายอีกนะครับ นะครับ
นี่ล่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันสิคะว่าเราจะต้องป้องกันตัวเองกันยังไง
เออ ใช่
เพื่อไม่ให้ถูกหลอกในการที่จะซื้อของออนไลน์หรือว่าซื้อของผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
นั่นสิครับ ก็ต้องมีวิธีการนะเพราะฉะนั้นต้องไปถามใครครับ
ค่ะ ก็เป็นใครอื่นไปไม่ได้แล้วค่ะก็ต้องเป็นอาจารย์ขาประจำของเรานะคะ <chuckles>
ครับ ปริญญา อา ครับอาจารย์ในปริญญาของมันเองนะครับ ท่านประธานและผู้ก่อตั้งบริษัท เอซิส โปรเฟสชั่นแนล เซ็นเตอร์ แล้วท่านเป็นเลขานุการสมาคมความมั่นคงปลอดภัยระบบสารสนเทศหรือ ทีซ่า ด้วยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณท่านครับคุณเองครับท่านผู้ฟังครับ
โหเมื่อวานคุยค้างเอาไว้เนี่ยกำลังอยากทราบต่อเลยว่าวิธีการพิสูจน์ดูว่าเอ๊ะคนขายคนนี้เป็นตัวจริงตัวปลอมแล้วก็เชื่อถือได้หรือไม่เนี่ยนะคะต้องทำยังไง
ใช่แล้ว ครับ
ครับ
ทำไงครับอาจารย์
ก็คงจะให้วิธีการไปสักสองสามวิธีนะ
ครับ
อ่าวิธีหนึ่งเริ่มเลยคือ search Google ธรรมดานี่แหละไม่ต้องคิดอะไรมากเลย
ครับ
นะครับขอชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเข้าไป search ใน Google คนที่เป็นคนขายตัวจริงเนี่ยเขาจะมีธุรกรรมอะไรทำนองนี้อยู่ในเน็ตอยู่ตลอดเวลา
อืมคือมีร่องรอย
นะ ใช่มีร่องรอยแน่นอนเพราะว่าเขาจะมีธุรกรรมว่าเขาเคยขายเคยทำอะไรประกงประกาศมันต้องมีร่องรอยเหลืออยู่อย่างแน่นอน
ค่ะอย่างนี้ถ้าสมมุติว่า
นะชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยให้เข้าไป
ค่ะ
search เลย
สมมุติว่าถ้าคนคนนี้เขาเคยหลอกใครมาก่อนแล้วก็น่าจะมีคนที่เขาเคยมาโพสต์
เขามีเป็นคดีความก็มีใช่เป็นคดีความก็จะมีขึ้นมาว่าคนติดศาลแขวงจังหวัดเชียงใหม่อยู่อย่างนี้ก็มี
อืม ค่ะ
อื
อืม
ม
อ่านะฮะมีอย่างนี้ก็มีแต่ว่าเขาก็เปลี่ยนชื่อนามสกุลไปอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะการ
ค่ะ
search Google อย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอ
ครับ
อืม
ก็แนะนำว่าให้ไป search ใน Facebook กับ Twitter ด้วยเพราะพวก
อืม
อ๋อ
นี้จะมีตัวตนใน Facebook Twitter อยู่ด้วย
ค่ะ
แต่เขาต้องมีของเขาแน่นอนชื่อนามสกุลนี้อะไรเงี้ยเราก็ไป search Facebook ดูไป search Twitter ดูว่าเขาวันๆเขาทำอะไรเราอาจจะขอ Facebook address เขาขอ Twitter address เขาด้วย
อา
ครับ
แล้วตัวนี้มัน fake ก็ได้ไม่นานหรอกเพราะว่าคนเล่น
ค่ะ
Facebook เนี่ยมันต้องเล่นอย่างต่อเนื่อง
อืม
อืม
นะมันก็จะเห็นกิจวัตรประจำวันเห็นอะไรเราจะพอรับรู้ได้ว่าเขาอย่างบอกว่าเขาเป็นคนอยู่ต่างจังหวัดไกลเป็นนักศึกษาเรียนอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าไม่ใช่
อืม
ครับ
นะอย่างนี้อีกอันนึงมันจะมีเว็บไซต์พิเศษเลย
ค่ะ
นะเอาไว้ search โดยเฉพาะเลย
ชื่ออะไรคะ
แต่ผมจะให้ไว้สามเว็บนะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเว็บแรกชื่อ PeekYou
สะกดยังไง คะ
P E E K Y O U
อืม
PeekYou นะ PeekYou ก็คือไปดูที่ว่าคนนี้โปรไฟล์เขาเป็นยังไงมันจะ PeekYou เนี่ยมันจะไป
อืม
search โซเชียล search ทุกอย่างในอินเทอร์เน็ตหมดเลยสำหรับบุคคลคนนี้คุณเอิญเนี่ยคุณเองลอง
อืม
search ตัวเองดูก็ได้
ครับ
นั่นน่ะสิ
นะอาจจะเซอร์ไพรส์เจอญาติพี่น้องก็ได้
เออ
นะ
เออเดี๋ยวลองต้องลองดูค่ะ
อ่าแล้วแล้วเราไปทำอะไรมาเดี๋ยวเราไปบรรยายที่ไหนบางทีเราก็จำไม่ได้เลยนะ
นั่นสิครับ
อย่างผมไปบรรยายโลกเนี่ยมันเขียนไว้หมดเลยนะผมบรรยายที่ไหนมันมีหมดเลยทุกอย่าง
อืม อ
โอ้โฮ ยอืด
ม
สุดยอดนะ PeekYou นี่เป็นเว็บไซต์ที่ลองเข้าไปเล่นดูแล้วจะตื่นเต้นอีกอีก
ครับ
อืม
เว็บหนึ่งที่น่าสนใจเรียกว่า Social Mention
อา
ค่ะ
Social ก็ S O C I A L Mention ก็ M N T L N Mention เหมือนกับเอา mention คนนู้น mention คนนี้อย่างเงี้ย
ครับ
Social Mention เนี่ยมันจะไป search YouTube search Social Network ทั้งหมดเลย
อืม
อ๋อ
ข่าวข่าวที่เกี่ยวกับเราจะมา rank เลยว่าเรามีความดังขนาดไหนเรา popular ขนาดไหนหรือเราไม่มีใครรู้จักเราเลยเลย
ครับ
อ่ามันจะ search ให้เราหมดเลย
อืม อืม
อ่านะแล้วอีกเว็บหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากมันจะสร้างผังเครือข่ายให้เลย
นั่น
อืม
ครับ
อ๋อสร้างผังเครือข่ายเลยว่าสัมพันธ์กับใครยังไงบ้าง
ครับ
อืม
จดไว้เลยเว็บไซต์ชื่อ
ค่ะ
touchgraph dot net slash seo
T O U C H G R A P H
T O U C H G R A P H slash S E O
ครับ
เอส อี โอ ที่ย่อมาจาก
อืม
Search Engine Optimization อย่างนั้นแหละ
อาค่ะ
อ้อครับ
แล้วมันให้เราใส่ชื่อเราลงไป จากนั้นเนี่ยมันจะวาดผังวงกลมรอบๆตัวเราออกมาว่าเราเนี่ยเชื่อมโยงกับใครบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเช็คผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยเราก็เช็คจากตรงนี้ได้เลย
อืม
มันจะมันจะกระจายไปเรื่อยเลยว่าเป็น networking ของคนคนนั้นเลย
อ
อื
นะครับ
ม
ม
เขาเรียกว่า intelligent information gathering ซึ่งจริงๆมันจะมี tool อีกมากมายมากมายเลย แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะที่จะพูดในวันนี้เวลาน้อย เอาเป็นว่า
ครับ
ค่ะ
สามอันเนี้ยหนึ่ง search Google ก่อน
ค่ะ
สอง search social network Twitter Facebook Instagram นะ
อืม
สามเข้าไป search ในเว็บไซต์สำเร็จรูปที่เขาเตรียมไว้
ครับ
อืม
นะไม่ว่าจะเป็น social mention dot com
ค่ะ
p q dot com หรือว่า touchgraph dot net slash seo และสุดท้ายเนี่ยให้ลองโทรไปคุยไปหาไปอะไร
ค่ะ อืม
คือทำทางให้เขาเมลโทรศัพท์คุยให้มันเกิด transaction ขึ้นมานิดนึง
ครับ
อืม
หรืออาจจะเอาคนอื่นโทรไปแล้วถามว่าเขาชื่ออะไรอย่างนี้ก็ได้
อ
คืออันนี้
อ
า
ประชิดืตัวเลยประชิด
ม
ครับ
ตัวเลยคนเนี่ยเขาต้องพูดตัวตนเขาชื่อนามสกุลอะไรยังไง ก็จะซื้อของถ้าเกิดพูดเรื่องราว story เดียวกัน ก็แปลว่าโอเค
ครับ
อืม
นะนั่นคือวิธีการที่ดีที่สุดหรืออาจจะเช็คกับคนที่เคยซื้อของเขามาแล้ว ที่เราไป search เจอในเน็ตว่าซื้อมาแล้วเป็นยังไง experience ยังไงอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆสักสามสี่วิธีการที่จะเอาตัวรอดจากการที่เรา ไม่ต้องโดนหลอกและอีกเรื่องนึงสำคัญที่สุดเลยอย่าโลภไปเลยขาดคือ
ครับ
กระเป๋าหลุยราคาหมื่นเดียวอะไรนี้มันเป็นไปไม่ได้
อืม ของถูกเกินจริง
โอนมาก่อนห้าพันอะไรนี้มัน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 ไม่มีในโลกนี้นะมันเป็นเรื่องหลอกลวงแน่นอนเพราะนั้นเจอของปลอมเซินเจิ้นเกรดเอก็เจอหลอกอะโอนไปห้า
ค่ะ
อา
พันนัดเจอกันก็ไม่มาเอาของมาให้อะไร
อา
อืม
เงี้ย
อ๋
อืม
นะอย่าไปเชื่อสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ในอินเทอร์เน็ต
อ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ฝากไว้
คือของถูกเกินจริงเนี่ย ก็ขอให้ชั่งใจกันไว้ก่อนว่าเอ๊ะ
นั่นน่ะสิครับ
มันจะมีจริงในโลกนี้หรือ
อ๋อน่าจะนิดนึง
ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับแต่ไม่น่าเชื่อนะครับมีคนโดนหลอกเนี่ยเดือนหนึ่งเขารายได้เขาเป็นหลายแสนเลยนะ
เอ่อ
อืม
เคสที่เกิดขึ้นทั้งหลายแหล่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากของถูกไงคะ คือพอถูกมากๆคนก็
ใช่ครับ
อ้าว ซื้อทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละ เสี่ยงก็ยอม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะคะสุดท้ายก็โดนหลอกกันมามากมาย
นั่นไงครับ ครับ
ไม่คุ้มเนี่ยนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
อืม
วิธีทั้งหมดที่อาจารย์เล่ามานั้นสามารถใช้ในการป้องกันได้ถูกต้องไหมครับ?
ใช้ในการป้องกันครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าถ้าโดนแล้วก็คงจะต้องกลับไปเมื่อวานนะคือเรื่องเกี่ยวกับการที่ไปแจ้งความที่สน
ใช่แล้ว
อืม
นะครับทำบันทึกประจำวันให้เรียบร้อยอะไรต่างๆก็คงเป็นขั้นตอนตามนั้นไป
ค่ะ อืม
ครับ
อีกอย่างหนึ่งค่ะ กรณีการซื้อขายที่เป็นผ่านเว็บคนกลาง อย่างเช่น อ่า พวก eBay ตลาดดอทคอม
อา
อะไรอย่างเงี้ย น่าจะปลอดภัยกว่าการที่เราจะไปซื้อขายกันผ่านทาง Social Network ไหมคะ?
แนะนำว่าเว็บพวกนี้เขาค่อนข้างจะอยู่มานานนะครับ
ค่ะ
แต่คนที่มาสมัครกับเขาเนี่ยควรจะอยู่มานานเช่นกัน
อ๋อ
อืม
อ่าก็คือคนที่แบบอยู่กับเว็บพวกนี้วันที่มาสมัครเมื่อสองวันที่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ยังไม่มีใครซื้อเลยอันนี้อันนี้อันตราย
อืม ค่ะ
อ๋อ
จะอาศัยความเชื่อถือของเว็บมามาทำอะไรไม่ไม่ดีไม่ร้ายในนี้แต่ถ้าเกิดเขาอยู่เนี่ยแล้วเขาแบบว่าทำมาหากินตรงนี้มานานแล้วอะไรเงี้ย
ต้อง ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันการสมัครคอมเลยเนี่ยมันต้องมีโปรไฟล์ของคนสมัครถูกไหมฮะ
อืมใช่
ใช่ครับ
แล้วก็มีชื่อที่อยู่อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าผมไม่แนะนำเลยนะการไปซื้อตาม Instagram หรือใน Facebook ขอร้องเลย
อันตราย
แต่ผมไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันตามอะไรกันไม่ได้เลยไง
นั่นสิครับ
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้เชื่อไหมครับว่าคนชอบซื้อของตาม Instagram Facebook กันมากกว่า
ครับ
มันสะดวกไงคะอาจารย์ ตอนนี้ใครๆก็ใช้ Social Network
แต่ว่าจริงๆถ้า แนะนำเป็นเว็บ เป็นเว็บน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันยังมีมีชื่อโดมงโดเมนอะไรเป็นเรื่องเวลามีการเก็บโปรไฟล์ของผู้ซื้อผู้ขายผมว่าเพจน่าจะ
อืม ค่ะ
work กว่า
แล้วเราสังเกตได้ด้วยใช่ไหมคะว่าผู้ขายคนนี้เนี่ยเขามีอายุคือสมัครอยู่กับเว็บไซต์เนี้ยมานานแค่ไหนเริ่มขายมานานแค่ไหนแล้ว
ใช่ ใช่เรตติ้งเรตติ้งก็เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอันนี้ก็คือต้องสังเกตดูว่าเรตติ้งเขาเป็นยังไง มีคนมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเขาไว้ว่ายังไง
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มเป็นสมาชิกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงก็ต้องรักษาความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
ครับเขาต้อง maintain ความน่าเชื่อถือตลอดเขาจะได้ขายได้เรื่อยๆไงครับ
นั่นแหละครับ
อืม
อันนี้
อ่าให้เราสังเกตตรงจุดนี้สำคัญมากเลยครับ
อืม ค่ะ
ครับ ก็เนี่ยครับซื้อขายให้ปลอดภัยนะครับ
อ่าล่ะ
ฟังที่อาจารย์ปริญญาและพวกเราคุยกันเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ท่านจะปลอดภัยแน่นอน <chuckles> เพราะฉะนั้นของถูกไม่มีในโลก
ของถูกเกินจริง
ถูก ถูกเกินจริงไป
ครับต้อง
อืม
นะครับ
จำไว้เลยครับตรงนี้สำคัญมากเลยครับ
นั่นเลย
ค่ะเอาล่ะขอบคุณอาจารย์ปริญญามากนะคะที่มาให้คำแนะนำกัน
ครับผม ขอบพระคุณครับ
แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อ เพราะว่ายังมีอีกเรื่องนึงค่ะอาจารย์
ใช่
เรื่องของคนขายก็โดนหลอกได้เหมือนกันไม่ใช่แค่คนซื้อนะคะเดี๋ยวคุยกันต่อวันพรุ่งนี้นะคะอาจารย์
นั่นนะครับ ครับผม ขอบพระคุณอาจารย์นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวก่อนจะจบรายการวันนี้เกือบลืมเนี่ยพี่เฮง เราต้องประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่ได้รับรางวัลเป็นสมาชิกนิตยสาร
ทำไมครับ? ใช่แล้ว
พี ซี Today ตลอด หนึ่ง ปีเต็มอ่านกันยาวๆเลยนะคะ
ใครเป็นผู้โชคดีครับ?
ต้องยินดีด้วยนะคะกับคุณกฤติกรสุขภูมินะคะ จริงๆก็ประกาศไปทาง Facebook Page ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะที่
ครับ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส แต่ว่าก็มาประกาศให้ฟังทางวิทยุกันด้วย
แสดงความยินดี
ยังไงคุณกฤติกรนะคะ ติดต่อกลับมาทาง Inbox ของเราด้วยนะคะ
ครับอา ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ครับ แล้วเดี๋ยวรางวัลต่อไปจะเป็นอะไรติดตามกันได้
อืมติดตามกันต่อเราจะมีเกมมาให้เล่นตลอดนะคะ
ใช่แล้วครับท่านอ้าว
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว ฝากสำหรับผู้ที่จะลงโฆษณาก่อนนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หรือทางอีเมลที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส แอท ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม
อ่า
นะครับ เอาละ หมดเวลาจริงๆแล้วครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio รอบรู้ไอทีเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับเอิ้น ปานระพี และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย พี ซี Today ไอ ที Magazine for Trendy Generation.